ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์แล้วกันนะครับสำหรับสมาชิกที่เข้ามารับฟังรับชมนะครับทาง เพจอาจารย์ขุนกวี ศรีสยามนะครับผมนะ เดี๋ยวสักครู่นะครับงงมากครับ เอ่อรู้สึกแป๊บนึงครับผมสักครู่ครับทำไมมันถึงไม่ไม่เข้านะเดี๋ยวขอดูก่อนแล้วกันนะครับ นะเดี๋ยวเดี๋ยวงงครับงงมาก ยังไม่มีคำขอจากนี่ขอดูก่อน อ๋อ ชิบหายละ เดี๋ยวขอดูก่อนแล้วกันนะครับกล้องไปทางไหนนะครับสักครู่นะครับงงครับ มันภาพมันไปยังไงไม่รู้ครับเดี๋ยวขอดูก่อนแล้วกัน โอ้ยแล้วทำไมมันถึง งงเหลือเกินครับลงงงอันนี้แหละครับแป๊บนึงครับ ยืนยันโอเค กดยืนยันไลฟ์ยังไงครับสักครู่นะครับแป๊บนึงนะครับพอดีผมไลฟ์ TikTok คู่ไปด้วยครับทำไมผมไลฟ์ TikTok แล้วมันมันมันเป็นแบบนี้นะครับผมก็งงๆแล้วกันนะครับ มันมันไปขึ้นหน้าไหนนะครับหรือว่ามัน มันยังไงครับตอนนี้กำลังกำลังปรับอยู่นะครับเดี๋ยวสักครู่แป๊บนึงนะครับแป๊บนึง ขอดูก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวไม่จะจะปิดจะปิดไอ้นี่ก่อน ปึ๊บ จบก่อน ครับเดี๋ยวสักครู่นะครับโอเคครับสวัสดีครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับขออภัยนิดนึงแล้วกันนะครับที่ว่ามัน มันงงงงวยอยู่นะครับแป๊บนึงมันเมื่อมันไม่ขึ้นไลฟ์นะครับไลฟ์ปึ๊บ หัวข้อโอเค ก็ไม่ได้เพิ่มหัวข้อแล้วกดเริ่มไลฟ์ แล้วเริ่มไลฟ์แล้วทำไมมันถึงเข้าไม่ได้ครับงงครับสักครู่นะครับผมขอแก้แก้ตรงนี้แป๊บนึงก่อนแล้วกันนะครับว่าทำไมมันถึงไม่ได้เอ่ย ผู้จัดแล้วทำไมมันถึงเริ่มไม่ได้งงมากเลยครับตอนนี้นะ ทำไมหน้ามันไม่มีหน้าไลฟ์ครับงงครับ กล้องมันก็นี่แล้วนะแต่ผมขอดูนี้ก่อนแล้วกันนะครับแป๊บนึงนะ TikTok ไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวดู Facebook ก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับนะครับเข้ามาแล้วก็รบกวนกดไลค์กดแชร์แล้วกันนะครับสำหรับสมาชิกที่เข้ามารับฟังรับชมนะครับทางเพจ อาจารย์ขุนกวี ศรีสยามนะครับตอนนี้ผมงง งงมากครับแปดสิบสามวิวนะครับนะครับโอ้โหอุตส่าห์แบบไลฟ์แบบ ไลฟ์ไปด้วยนะครับ ผมก็เลยงงๆว่าทำไมวันนี้มันมันมันดูแปลกๆดูงงๆนะเดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าผมจะ กดไลค์ยังไงนะครับสี่วิวนะครับที่เข้ามานะครับแต่ผมเห็นหน้าตัวเองเลยนะครับเห็นมีคนเข้ามาแล้วนะครับสำหรับใน TikTok นะครับบ้าน TikTok นะเดี๋ยวขอดูก่อนแล้วกัน งงมากครับงงงงเหลือเกิน นะมีเชิญเชิญเชิญอะไรก็ไม่รู้นะ ผู้จัดคือของผมแล้วมันต้องเป็นผู้จัดได้งงครับเพิ่มเติม ของขวัญงงครับเดี๋ยวเลื่อนก่อนเลื่อนไปเรื่อยๆก่อน มันไม่เห็นหน้าตัวเองนะครับเรื่องเรื่องแล้วก็เลยงงๆเพราะว่ามันเป็นอะไรนะครับ ไม่เห็นหน้าตัวเองเลยนะ เข้าร่วมแล้วปัดซ้ายเพื่อปิดครับผมซ้ายปิดปึ๊ดปัดงงมากเลยครับนะหน้าตัวเองไม่ขึ้นมาในนี้ครับก็เลยไม่เห็นนะครับไม่มีใครบ้างนะเห็นคอมเมนต์อยู่นะครับเอาอะไรครับผมดูก่อนแล้วกันครับหนึ่งร้อยสามวิวครับแชร์เยอะแล้วกันนะครับแล้วไม่รู้ว่าบ้าน TikTok เป็นยังไงบ้างครับผมสวัสดีครับทักทายก่อนแล้วกันสวัสดีชัชดานะครับชัชดานะ สวัสดีจอมยุทธนะครับใน TikTok เห็นผมหรือเปล่าครับในพิมพ์เข้ามาแล้วกันนะครับเห็นผมไลฟ์หรือเปล่าคือเห็นหน้าผมหรือเปล่านั่นแหละเพราะตอนนี้ผมไม่เห็นหน้าผมในไลฟ์นั่นเองนะครับผมก็มั่นใจว่าเฮ้ยหน้าผมมันเข้าไปในไลฟ์ TikTok หรือเปล่านะสวัสดีครับสวัสดีวันสิทธิมานาศูนย์ครับอลิสาครับผมนะแล้วก็สวัสดีท่านนะครับใครใครที่อยู่ในเฟซนะครับก็ลองไปบ้านนะไม่เห็นค่ะอ๋อไม่เห็นใช่ไหมครับมันต้องทำยังไงครับแก้ไงครับขอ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 บอกแล้วกันนะครับมันแก้ไงให้เห็นหน้าผมเนี่ยครับผมก็งงเหมือนกันครับทำไมถึงไม่เห็นหน้าผมนะครับ ไม่เห็นครับคือคือมันต้องกดตัวไหนครับผมก็งงเหมือนกันนะครับหรือว่าแชร์นี้ครับเดี๋ยวผมกดเรื่อยๆก่อนนะครับมันก็ไม่ได้นะครับ ลึกๆทำไมหน้าผมไม่เจอเฮ้ยพิมพ์ต้องขึ้นหน้านะครับ การเชื่อมต่อก็เสถียรนะครับระยะเวลาบื้อปั๊บไลฟ์แบบไหนงงครับแต่ขอแป๊บนึงนะขอแก้นี้ก่อน ตรวจสอบหลังจากไลฟ์สามนาทีอย่าลืมทักทายทุกคนกันทักอยู่แล้วนะครับแบบ real time ไม่เห็นครับมันต้องแก้ตรงไหนครับเพราะผมมันขึ้นหน้าแบบ บวกอะไรต่างๆเนี่ยนะครับผมก็เลยงงๆครับว่ามันเป็นยังไงครับในไลฟ์นะครับ ตึ๊บตึ๊บกดเข้าไป ไม่มันมันมันไม่ได้เลยนะ ไม่เห็นเนาะไม่เห็นนะครับผมก็ไม่เห็นหน้าตัวเองเหมือนกันแหละนะครับแปดสิบหกวิวนะครับเดี๋ยวขอดูก่อนแล้วกัน ผมต้องกดตรงไหนบ้างนะครับหรือยังไงบอกผมแล้วกันนะครับผมก็งงๆเหมือนกันแหละนะครับว่าทำไมมันถึง ถึงไม่เห็นหน้าของผมเองนะครับแต่ได้ยินเสียงเนาะไม่เห็นค่ะไม่มีภาพโอเคผมปิดก่อน นะครับจบตอนนี้โอเคจบ TikTok ก่อนครับงงมากครับว่ามันเป็นยังไงนะครับสำหรับ TikTok นะครับยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ครับเวลาไลฟ์ก็ไม่เห็นหน้าผมหรอกนะครับตอนนี้นะเอ้านะมานี้ก่อนแล้วกันนะครับมาเครื่องนี้มาบ้านนี้ก่อน Facebook นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะครับสวัสดีวันวันวิสาขบูชานะครับเดี๋ยวขอเข้าใหม่ดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวขอเข้าก่อนนะครับว่าทำไมมันถึงไม่เห็นหน้าผมนะครับก็งงอยู่เหมือนกันนะครับงงงวยแล้วงวยงงนะครับ ปึ๊บ แล้วกดไลค์นะครับ ไลค์ ไลค์ก็อ๋อต้องไลค์กล้องครับอ๋อมาสนทนาโอเคผมเข้าใจแล้วนะครับตอนแรกมันเป็นไลค์ไอ้ตรงสนทนานะครับตอนนี้ไลค์กล้องแล้วนะครับก็คงจะขึ้นแล้วแหละครับขึ้นทั้งคู่นะครับเดี๋ยวสักครู่ขอปรับก่อนแล้วกันนะครับขอปรับก่อนนะเมื่อกี้พลาดไปครับพลาดไปขออภัยนิดนึงแล้วกันนะครับเอ้าตอนนี้คงคงจะมาแล้วนะครับโอ้ย ยากนะครับสำหรับไอ้นี่นะครับกว่าจะไลฟ์อะไรต่างๆนี่ก็ได้ยุ่งยากเหลือเกินนะครับเอ้ามาแล้วนะครับตอนนี้เอ้ามาแล้ว ปึ๊บน่าจะดีขึ้นแล้วครับโอเค อ่ะสวัสดีครับนะครับเข้ามาแล้วนะครับตอนนี้ก็น่าจะโอเคแล้วแหละนะครับเดี๋ยวขอปรับตรงนี้นิดนึงแล้วกันนะครับให้มันเข้าที่เข้าทางนะครับโอเคนะครับให้มันเข้าที่เข้าทางนะสวัสดีครับสวัสดีของบ้านเลยแล้วกันนะครับอาจารย์ต้องมี TikTok มืดตื้อเลยโอเคได้แล้วครับตอนนี้ได้แล้วครับตอนนี้ได้แล้วพอดีผมไปกดแบบ กด เริ่มสนทนาอะไรไม่รู้นะครับผมก็งงๆนะครับยังไม่ค่อยเก่งนะครับมันต้องเริ่มกดตอนตอนไลฟ์เลยนะแต่ถ้าใครใหม่เลยแล้วกันนะครับสวัสดีจอมยุทธนะครับสุชาดานะครับผมนะแล้วก็สวัสดี เพชรชลิตนะครับแล้วก็ขอภัยศรีพวงทวีหนุมานนะครับแสงดาวเด่นมาก นพมาศนะครับโอเคนะครับสวัสดีอุไรรัตน์นะครับแล้วก็วันสิทธิมันอสูร อาริสาศรีรัตน์นะครับสุดาพรแล้วก็โบโบนะครับกิดาภานะครับ อุไรนะครับแล้วก็รัตนาพรสมนึกเรือนกีบนะสวัสดีท่านเลยแล้วกันนะครับที่เข้ามาทักทายกันนะครับกดแชร์กันเยอะๆแล้วกันนะครับสวัสดีครับอาจารย์ขอฝากเรื่องทุกตัวหนึ่งคนครับสวัสดีครับโต้งไม่หล่อแต่อร่อยได้เลยครับสวัสดีสุวรรณานะครับผมนะบ้าน TikTok ก็แชร์กันเยอะแล้วกันครับสวัสดีเหมียวเงานะครับโอเคนะครับบ้านนี้ก็มามาแล้วนะครับโอเคขออภัยครับตอนแรกผมก็งงๆอยู่ครับตอนนี้เริ่มต้นใหม่ครับเดี๋ยวขอดื่มน้ำแป๊บนึงครับถูกจำกัดผู้ชมบางส่วนเออกูโดนตลอดแหละอีหอกเอ้ยผมโดนตลอด ไม่ใช่ตอนนี้ครับโอเคผมโดนตลอดครับเพราะว่าอะไรครับก็ไม่รู้เหมือนกันแหละนะครับว่าทำไมถึงถูกจำกัดนะครับยังไงก็กดแชร์แล้วกันนะครับถูกจำกัดเป็นสิบนาทีนะ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่วิวนะครับสวัสดีนะครับสวัสดี สวัสดีวันวิสาขบูชานะครับผมนับถืออาจารย์ล้านเปอร์เซ็นต์ครับขอบคุณมากเลยแล้วกันนะครับที่นับถือนะ วันนี้ก็จะมีคนมาเวียนเทียนอยู่เหมือนกันนะครับสวัสดีลูกอีสานพัฒถิ่นนะครับสวัสดีนัสลานะครับผมนะกำแพงเพชรแล้วก็ ศิริลักษณ์ พรทิพย์ สุวรรณาแล้วก็สวัสดีหลายๆท่านเลยแล้วกันนะครับที่เข้ามารับฟังรับชมนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับบ้านฟ้านะครับแล้วก็ TikTok นะครับที่เข้ามาดูตอนนี้ TikTok แปดวิวครับยังไงก็กดเคาะๆอะไรก็ว่าไปนะครับชัดนะครับตอนนี้ก็เริ่มโอเคแล้วนะ ที่บ้านก็น่าจะฝนตกกันนะครับผมว่านะครับตอนนี้ที่สำนักนะครับที่จังหวัดราชบุรีก็ฝนค่อนข้างที่จะฝนตกหนักเหมือนกันนะครับเดี๋ยวขอปรับกล้องนิดนึงแล้วกันนะตอนนี้ก็ไลฟ์สองกล้องเลยแล้วกันนะครับแล้วก็ รับลูกศิษย์นะครับครั้งต่อไปก็วันเสาร์นะครับผมจะรับลูกศิษย์ทุกวันเสาร์อยู่แล้วนะครับเสาร์ที่ยี่สิบห้าเดือน พฤษภาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบ เจ็ดนะครับใครจะมาก็มาได้เลยนะครับไม่ต้องจองคิวนะครับสำหรับที่ดูอยู่ใน TikTok ครับสวัสดีครับเห็นหน้าอาจารย์โอเคครับสวัสดีผู้สันนะครับสวัสดีฝ้ายนะครับสวัสดีพี่รักษานะครับสวัสดีเหมียวเงานะสุภาพรนะครับสวัสดีท่านนะครับสำหรับบ้าน TikTok นะครับสำหรับบ้านฟ้านะครับก็สวัสดีไปแล้วนะครับแสงเงินชุ่มชีนะ ออาจารย์ออยออโต้สุริโยบ้านท่านะครับอนุรักษ์สิงโตอ่อนนะครับก็ไลฟ์ทั้งสองบ้านนะครับตอนนี้นะก็มีอยู่สองบ้านก็ไลฟ์สองบ้านเลยแล้วกันนะครับนะทั้งไม่ว่าจะเป็นบ้านฟ้านะครับแล้วก็ TikTok นะครับเมื่อกี้ขอไปเสียงเบาไปหน่อยครับอาจารย์ พอดีผมไม่นี่ครับผมไม่ได้ใส่ไมค์ครับขออภัยนิดนึงครับผมเลยเสียงเบาหน่อยโอเคนะครับได้ยินนะผมว่าได้ยินนะครับได้ยินนะครับได้ยินไหมเสียงผมว่าคนคนแก่หูตึงนะครับอย่างสมชายสิงห์คุณสมชายสิงห์ทองนะครับก็คงจะหูตึงนะครับลืมไปนะครับเพราะว่าผมไลฟ์ใน TikTok ด้วยนะครับต้องใช้น้ำเสียงที่มันไพเราะนะครับจะพูดคำหยาบไม่ได้เลยนะครับเดี๋ยวจะโดนแบน ดีขึ้นยังครับอาจารย์ดีขึ้นมากเลยครับ กลับด้วยใจครับขอบคุณมากครับสมศิลป์วันโนสมโชคห้อยมาลาสวัสดีครับสวัสดีเมธาพรนพเก้าสวัสดีครับขอพึ่งบริวารอาจารย์ขอให้หนูได้อาบน้ำมนต์ครับโอเคหนุมานชาญสมรนะครับก็สวัสดีทั้งสองบ้านเลยนะครับสวัสดียุ้ยนะครับโอ้ยุ้ยตามมาน้องยุ้ยตามมาสองบ้านเลยนะครับบ้านฟ้าเสียงเบาครับอ๋อบ้านฟ้าเสียงเบาก็คงจะเบาแหละนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ใส่ ใส่ไม่ได้ใส่ไอ้นี่นะครับเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ได้ใส่หูฟังนะครับไม่ได้ใส่ ไมค์ขออภัยแล้วกันนะครับสวัสดีครับจากญี่ปุ่นครับบ้านฟ้าเสียงเบาเข้ามาบ้าน TikTok ได้นะครับผมนะ สวัสดีครับสวัสดีก็เลยแล้วกันนะครับก็ทั้งสองบ้านแล้วนะครับก็เปิดควบคู่กันไปนะครับถ้าเสียงเบาก็มาดูบ้านนี้ได้ได้นะครับสวัสดีท่านเลยแล้วกันขอบคุณมากครับสำหรับ ดอกกุหลาบนะครับใครให้เราได้กดให้ดาวแล้วกันนะครับสวัสดีรีเซรีไทยนะครับน้องโจนะครับน้องโจ ปูเพนนะครับพรพรจันทร์พรจันทร์รับชมจากญี่ปุ่นนะครับวันนี้ก็มีคนมาเวียนเทียนนะครับที่สำนักก็มีคนพ่อมุ่งพ่อมาต่างๆก็มาไหว้นะครับก็เริ่มก่อสร้างนะครับที่สำนักวิมานอสูรแล้วนะครับให้ มันสวยสดงดงามนะครับให้ดีขึ้นนะครับก็กำลังจะก่อสร้างนะครับผมตอนนี้ก็รอแบบแต่ตอนนี้นะผมจะ อัดแบบอยู่ตรงฝั่งนี้ก่อนศาลาฝั่งนี้ก่อนนะครับสำหรับตรงลานปู่เนี่ยนะครับก็อาจจะ รอนะครับรอเก็บตังค์ต่างอาจจะรอสำริดไปเลยแต่ว่าลานเนี้ยนะครับก็จะปั้นนะครับแต่วันนี้ก็คุยแบบกับช่างเจแล้วนะครับก็ขนาดก็ประมาณสิบเอ็ดเมตรรวมฐานก็สิบสามเมตรแหละนะครับนะประมาณสิบเอ็ด สิบสองเมตรแหละนะครับก็คือประมาณนั้นนั่นคือจะปั้นมาก่อนนะครับนะเดี๋ยวตีงบประมาณก็น่าจะประมาณล้านกว่าแหละนะครับประมาณเฉพาะปั้นปู่นะครับนะปั้นปู่นะน่าจะมาอยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสนบาทนะครับล้านห้าล้านห้าถึงล้านหกนะครับสำหรับ ผู้ที่มีจิตศรัทธาอะไรต่างๆเนี่ยนะครับในสงสารผมก็มาร่วมได้เหมือนกันนะครับแต่ไม่เป็นไรผมบอกไปก่อนแล้วกันนะครับประมาณล้านห้าล้านหกนะประมาณนั้นนะครับสำหรับปู่องค์ปูนที่ประมาณสิบเอ็ดเมตรนะครับเพราะหน้าตักมันเก้าเมตรนะครับหน้าตักเก้าเมตรนะครับหน้าตักคือเขาจะดูหน้าตักว่าหน้าตักเนี่ยนะครับ กว้างขนาดไหนนะครับ แล้วความสูงก็ไม่เท่าไหร่เขาจะดูหน้าตักในการที่เราจะหล่อจะปั้นอะไรเนี่ยนะครับก็ผม ก็ได้คุยดูแบบคร่าวๆแล้วนะครับสวัสดีครับ TikTok นะครับหกสิบสามวิวครับโอ้ยห้าสิบวิวครับกดแชร์กันเยอะๆแล้วกันนะครับสวัสดีท่านเลยแล้วกันถ้าเกิดบ้านฟ้าเบานะครับก็มาดูที่ TikTok ก็ได้นะครับเมื่อวานฝันถึงอาจารย์ด้วยค่ะงวดนี้ทะเบียนรถกระบะอาจารย์ออกแน่ๆครับผมโอเคขอบคุณมากครับแสงเดือนนะทะเบียนรถกระบะออกแน่ๆนะครับ วันนี้วันโกนอาการเบาลงค่ะกับอาจารย์โอเคครับวันนี้เป็นวันวันนี้วันพระไม่ใช่เหรอครับวันนี้วันพระไม่ใช่เหรอนะวันที่เจ็ดที่แปดเนี่ยนะครับเจ็ดแปดก็คือเป็นวันที่ผม อาบน้ำมนต์ประจำปีนะครับเจ็ดแปดธันวาคมแล้วก็ บวงสรวงองค์ปู่พญานาคราชนะครับก็มาร่วมตัวรวมตัวกันแล้วกันนะครับคืนสู่เหย้าชาววิมานอสูรแล้วกันนะ สวัสดีเมลดานะครับสวัสดีท่านนะครับแชร์กันเยอะๆแล้วกันนะครับกดแชร์กันเยอะๆแล้วกันนะครับบางคนก็ไปบ้าน TikTok บ้างนะครับบางคนก็มาบ้านฟ้าก็กดแชร์กันเยอะๆแล้วกันนะวันนี้ผมอาจจะพูดแบบไปร้องมาพิงแล้วกันนะครับไม่ว่ากันนะสวัสดีวันวิสาขบูชานะครับวันนี้เป็นวันที่พระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้และปรินิพพานนะครับในวันนี้นะ สวัสดีครับหกสิบสี่สิบห้าอ๋อตอนนี้นะครับก็ไปคือสองบ้านแล้วนะครับก็ผัดกันเฉลี่ยกันแหละนะครับใครชอบบ้านไหนก็มาบ้านนั้นแล้วกันนะครับใครเล่นบ้านไหนก็มาบ้านนั้นนะ สวัสดีภาษาจีนอ่านไม่ออกนะครับสวัสดีคุณดุลนะครับคุณดุลหลงแดงนะครับสวัสดีทุกท่านเลยแล้วกันที่เข้ามารับฟังรับชมนะครับตอนนี้ก็ฝนตกก็ระวังสุขภาพด้วยแล้วกันนะช่วงนี้นะครับแพ้แพ้หรืออะไรเนี่ยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยแล้วกันนะครับวัชรินทร์สินไพสงฆ์นะ ก็วันเสาร์นะครับที่ผ่านมาถ้าเกิดใครได้ดูไลฟ์สดต่างๆก็มีเคสนะครับสนุกสนุกหลายๆเคสมากมายเลยนะครับที่เกิดได้ดูนะครับในใน Facebook นะครับเอ้ยไม่ใช่บอกไม่ได้ได้ดูในบ้านฟ้านะครับเดี๋ยวโดนแบนครับ สำนักผมอยู่ที่ จังหวัดราชบุรีนะครับอยู่ที่อำเภอบางแพนะครับใครที่จะมาก็จับ จี พี เอส มาที่สำนักอาจารย์ขุนกวี ศรีสยามนะครับขึ้นเลยหรือไม่ก็สำนักวิมานอสูร นะมาที่อำเภอบางแพหรือโรงพยาบาลบางแพได้เนี่ยเขาก็จะรู้จักสำนักผมว่าอยู่ที่ไหนนะครับ ปัจจัยนะครับก็มาได้เลยในการที่ทุกคนมาหาผมเนี่ยนะครับหลายๆคนถามนะครับว่าเฮ้ยมันต้องเสียอะไรบ้างนะครับก็คือแค่เสียเวลามาแล้วกันนะครับค่าครูก็แล้วแต่คุณจะหยอด ตู้บริจาคนะครับแล้วจะเอาข้าวสารหรือน้ำดื่มมาก็ได้นะครับและส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้าวสารนะครับน้ำดื่มแล้วก็ปัจจัยแล้วแต่ศรัทธาเลยนะครับก็ไม่มีก็ไม่ว่ากันนะครับไม่มีไม่ต้องซื้อไม่มีไม่ต้องอะไรมาให้ผมนะครับผมก็จะช่วยเหลือนะครับยินดีที่ช่วยให้มัน นะ จบนะครับเสียงเบาค่ะอาจารย์โอ้โหผมก็ไม่รู้จะแก้เสียงไงนะครับเพราะว่า นะ มันมันไอ้นี่ไปแล้วนะครับ หรือว่าจะไลฟ์บ้าน TikTok แล้วกัน TikTok โอเคเสียงดังนะครับถ้า TikTok นะครับถ้า TikTok เสียงดังก็ตามไปบ้าน TikTok ก็ได้ครับอาจารย์เหมือนกระซิบอ่ะโอ้เหมือนกระซิบเลยนะครับอย่างนั้นก็คงจะตามไปบ้าน TikTok แล้วกันนะครับผมคงไลฟ์ใน TikTok ก่อนแล้วกันนะครับอย่างนั้นก็ใครที่ดูใน Facebook นะครับถ้าเกิดอยากจะดูผมก็ตามไปในบ้าน TikTok แล้วกันนะครับเพราะเสียงมันเบานะเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวผมปิดก่อนแล้วกันนะครับแล้วปิดก่อนแล้วกันนะครับสักครู่นะครับเดี๋ยวผมปิดก่อนแล้วกัน